Om Shanti วันนี้วันที่ สิบแปด เดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสาม และวันนี้ก็เป็นวันที่ แปดสิบเจ็ด ปีของตรีมูรติชิฟชยันตี ก่อนอื่นทั้งหมด Happy Birthday กับพ่อผู้เป็นที่รักที่สุดของเราและลูกๆที่สูงส่งทั้งหลายทั่วโลก มันเป็นวันที่สวยงามสำหรับเราทั้งหลายที่เรานั้นมีความเพลิดเพลินในการที่จะเฉลิมฉลองวันเกิดของพ่อและ
Sweet children,
ลูกๆทั้งหลายทั่วทั้งโลก
you have to live and sugar
พร้อมๆกัน
and not have any conflict,
เวลาอันเป็นมงคลที่สุดนี้นั้น
renounce any bad habits,
เมื่อเราสามารถที่จะสาบานหรือ
cause anyone sorrow.
ปฏิญาณตนด้วยความมุ่งมั่นที่สวยงาม
Is what mercy must you definitely have yourself
เรานั้นจะให้ของขวัญอันสูงส่ง
in order to claim a high status
กับ พ่อ ในวันเกิด พิเศษนี้
for birth after birth?
เพื่อที่เรานั้นจะสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเราเอง
Again, what mercy must you definitely have
และมาเป็นผู้ที่สมบูรณ์
yourself
เป็น เทพ
in order to claim a high status
สิบหกองศาสมบูรณ์
after birth?
ดังนั้นบาบาได้พูด
Answer. Loving yourselves,
ว่านี่คือของขวัญที่ดีที่สุด
bad habits,
ที่ลูกๆสามารถให้กับพ่อได้
such as et cetera.
พวกบักกาศหรือผู้กราบไหว้บูชารอบโลกในวันนี้นั้นเขาจะทำตัปเสียอย่าง
Yourselves. Stay together
มากมาย
like milk and sugar.
พวกเขานั้นทำการบูชาอย่างมากแต่พวกเขา
Come to Srimat one.
ยังตื่นตลอดคืน
Don't have any conflict. Don't listen to or speak
พวกเขา นั้น
of evil things.
ทำ
All of this means to renounce
พิธีกรรมมากมายด้วยแต่สำหรับเราการทำ
yourself.
ตัปเสีย
It is through this that each
ในเวลากลางคืน
receives a high status
เรานั้น
for birth after birth.
จะ มีความมุ่งมั่น ที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเราเองอย่างสมบูรณ์
So do that mercy for themselves. Cross out
และ
the line of weakness
ลบ ความอ่อนแอทั้งหมดของตัวเราเองออกให้หมด
else. Those
เพื่อที่
determine thoughts that become us
เรานั้นจะกลับมาเป็นบัพสมานเหมือนกับพ่อ
heavenly We can
ดังนั้นวันนี้
for ourselves.
ในเมอรีบาบาก็ ยังให้
Essence for Dharna from today's Murli
ความคิดที่มุ่งมั่นสวยงามกับเราด้วย
is study yoga,
แล้วก็เฉลิมฉลองวัน เกิด
knowledgeable soul
ด้วยความใหม่ๆ
soul,
Happy ชิฟจยันตีกับทุกๆคน
living at home You have to conquer Maya.
Om Shanti
Definitely become
สาระของเมอรีในวันนี้ก็คือ
You have to imbibe
ลูกๆที่แสนหวาน
manners,
ลูกจะต้องมีชีวิตอยู่เหมือนกับน้ำนมและน้ำตาล
and very sweet.
อย่าได้มีความขัดแย้งใดๆ
Don't say anything.
ละเลิกนิสัยที่เลวร้ายที่ลูกอาจจะมี
Have any
อย่าได้ทำให้เกิดความทุกข์กับใคร
Bap Dada's blessing question
คำถามของเมอรีในวันนี้
is,
ความเมตตาอะไรที่ลูกแน่นอนจะต้องมีกับตัวลูกเอง
have your baggage
เพื่อที่จะได้รับสถานะที่สูงชาติแล้วชาติเล่า
I repeat, may you be ever ready
ซ้ำ ความเมตตาอะไรที่ลูกแน่นอนจะต้องมีให้กับตัวลูกเองเพื่อที่จะได้รับสถานะที่สูงชาติแล้วชาติ
have your baggage the
เล่า
Someone who is ever ready
คำตอบ
is someone who packs
ให้มองดูภายในตัวลูกเองแล้วขจัดนิสัยที่เลวร้ายเช่นความโกรธ
any connections
และอื่นๆหรือกิเลสใดๆจากตัวลูกเอง
both possessions and sanskars, and remains ready.
อยู่ด้วยกันเหมือนกับน้ำนมและน้ำตาล
This is why the power to pack up has
ทำตามสีหมัดของผู้เดียวอย่าได้มีความขัดแย้งใดๆ
illustrations all the baggage
อย่าได้ฟังหรือพูด สิ่งที่เป็นปีศาจ
You must have such thoughts
ทั้งหมดนี้หมายถึงการมีความเมตตากับตัวลูกเอง
as I have to become this.
ผ่านสิ่งนี้ ที่ลูกแต่ละคนจะได้รับสถานะที่
This is still
สูงชาติแล้วชาติเล่า
ready in a second. As soon as time calls,
ผู้ที่ไม่ได้มีความเมตตา ต่อตัวเอง
as soon as time calls,
ก็จะข้าม เส้น
ever ready.
แห่งความสุขของ เขาออกไปถึง
None of your connections or possessions must be remembered.
ยี่สิบเอ็ดชาติ นี่คือความคิดที่มุ่งมั่นที่บาบาได้ให้กับเรา
Is to imbibe
อันไหนก็ตามที่เธอชอบจงเอาไว้
virtues and powers of oneself is to have
สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรกให้ศึกษาความรู้และโยคะ
tapasya. To imbibe
จงมาเป็นดวงญาณ ที่มีความรู้จากดวงญาณที่
virtues and powers of oneself
กราบไหว้บูชา
is to have tapasya.
ในขณะที่มีชีวิตอยู่ที่บ้านกับครอบครัวของลูกลูกจะต้องพิชิตมายา
Definitely.
แน่นอนจงกลับมาบริสุทธิ์
Second point,
จุดที่สอง
you have to imbibe
ลูกจะต้องซึมซับมารยาทที่ดีมากๆในหนทางของความรู้
Become
จงอยู่อย่างอ่อนหวานมากๆและไร้ความหยิ่งทะนง
sweet yes. Evil.
อย่าได้พูดสิ่งใดปีศาจอย่าได้มีความขัดแย้งในความคิดเห็นใดๆ
Conflict. Dada's blessing
พรของวับดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้
be ever
ขอให้ลูกนั้นอยู่อย่างพร้อมเสมอตามเวลา และมีการแพ็คกระเป๋า
baggage pack up.
ของลูกด้วยพลังของการแพ็คอัพ
I repeat,
ซ้ำขอให้ลูกนั้นจงอยู่อย่างพร้อมเสมอตามเวลา
and have your baggage
และให้กระเป๋าของลูกแพ็คด้วยพลังของการแพ็คอัพ
power. Someone who is
บางคนผู้ที่พร้อมแล้วก็คือคนผู้ ที่แพ็ค
packs up the baggage of his body
กระเป๋าของ
with the
ร่างกายเขาด้วยพลังของการแพ็คอัพ
any connections
เขานั้นจะแพ็ค
both
หรือเก็บ
possessions
การติดต่อต่างๆของทั้ง
and sanskars remains ready.
วัตถุสิ่งของ
This is
และสันสกาของเขา
has been
และคงอยู่อย่างพร้อมนี่แหละทำไมพลังของการแพ็คอัพจึงได้ถูกแสดงให้เห็นในภาพประกอบ
Mustn't even have
ว่ามี
such
กระเป๋าทั้งหลายแพ็คแล้ว ลูกจะต้องไม่มีแม้แต่ความคิดเช่นว่าฉันยังจะต้องทำสิ่งนี้อยู่ฉันจะต้องมาเป็นสิ่งนี้
I still second.
นี่ยังเหลืออยู่ที่จะต้องทำ
Time
แต่การอยู่อย่างพร้อม ให้ในในวินาที
as soon as You are ready.
ตราเมื่อเวลาเรียกลูก ลูกก็อยู่อย่างพร้อมเสมอ
Relations or possessions
ไม่มีความสัมพันธ์ หรือ
must be remembered.
สิ่งที่ครอบครองใดจะต้องได้รับการจดจำ
Today's slogan is
คติพจน์ในวันนี้
imbibe God's virtues and powers in oneself
การซึมซับ คุณธรรมพระเจ้า และพลังของพระเจ้าในตัว เอง
is of
คือการมี
tapasya.
ตปเสียที่ยิ่งใหญ่
Great tapasya for us is
การทำตปเสียที่ใหญ่คือการซึมซับคุณธรรมของพระเจ้าและพลังของพระเจ้าไว้ในตัวเอง
imbibe God's virtues and powers in oneself
คือการมีตปเสียที่ยิ่งใหญ่
Acha.
อัจฉะโอมชานติ